สวัสดีครับ วันนี้ซิลล่าพาดูบอล มีข่าวสารวงการฟุตบอลมาฝากเช่นเคยครับ แมนยูคอนเฟิร์ม แต่งตั้งอโมริม กุนซือคนใหม่ เริ่มงาน สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกแถลงการยืนยันว่า รูเบน อโมริม จะเข้ามาเป็นกุนซือถาวรคนใหม่ ด้วยสัญญายาว สาม ปี พ่วงออปชั่น ขยายสัญญาเพิ่มอีก หนึ่ง ปี ปีศาจแดง ตัดสินใจปลดเอริกเทนฮากออกจากตำแหน่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา และชื่อของอโมริม เป็นตัวเต็งที่จะเข้ามารับช่วงต่อ โดยพวกเขาให้รุดฟานนิสเตอรอยก้าวขึ้นมาทำหน้าที่คุมขาดตาทัพ ในระหว่างดำเนินการเจรจากับสปอร์ติ้งลิสบอน ทีมดังจากพรีเมียร์ลีกตกลง ที่จะจ่ายเงิน สิบ ล้านยูโร หรือประมาณ แปดจุดสาม ล้านปอนด์เป็นค่าฉีกสัญญา เพื่อดึงตัวอโมริมมารับงานคุมทีมถาวร แต่สัญญาของเขาระบุว่า จะต้องมีการแจ้งล่วงหน้าก่อน สามสิบ วัน ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยินดีจ่าย หนึ่ง ล้านยูโร เพื่อให้อโมริมมาทำงานกับพวกเขาก่อนหน้านั้น และใช้เวลาช่วงเบรกทีมชาติเพื่อเตรียมทีม ในขณะที่สปอร์ติ้งลิสบอนเรียกร้อง ห้า ล้านยูโร แลกกับการปล่อยตัวเขาออกจากทีม ท้ายที่สุดแล้ว ทั้งสองทีมตกลงกันได้ว่า เฮดโค้ชวัย สามสิบเก้า ปี จะเริ่มต้นทำงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ซึ่งหมายความว่าเกมแรกของเขาจะเป็นแมตช์ที่พบกับอิปสวิชทาวน์ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน โดยรุดฟานนิสเตอรอย จะทำหน้าที่กุนซือชั่วคราวให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปอีก สาม นัด นั่นคือเกมที่จะพบกับเชลซีในสุดสัปดาห์นี้ ต่อด้วยการเจอ พี เอ โอ เค ในยูโรปาลีก และเลสเตอร์ซิตี้ในลีกอีกครั้ง ทางด้านอโมริม ยังมีแมตช์คุมสปอร์ติ้งลิสบอนเจอกับเอสเตล่า ตามด้วยการพบแมนเชสเตอร์ซิตี้และสปอร์ติ้งบลากา จากนั้นค่อยมาทำหน้าที่กุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการ หลังจากที่ก่อนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศปลดเอริกเทนฮากเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ก่อน จากการทำผลงานได้อย่างย่ำแย่มาอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้ ซึ่งบอร์ดบริหารของปีศาจแดงเอง ก็ทำผลงานได้อย่างรวดเร็ว ในการคัดสรรผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามารับไม้ต่อ แล้วก็เป็นไปตามคาดกับรูเบน อโมริม นายใหญ่ที่สร้างชื่อขึ้นมาจากการคุมทีมสปอร์ติ้งลิสบอน และประสบความสำเร็จมากพอสมควรในช่วงก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตาม แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงต้องรอต่อไปอีกสักพัก หากต้องการเห็นเขาคนนี้ทำหน้าที่คุมทีมข้างสนามอย่างเป็นทางการ เนื่องจากยังต้องอยู่สะสางงานกับต้นสังกัดเก่าให้เรียบร้อย วันนี้เราจึงอยากพาทุกท่านไปดูกันว่า หลังจากเข้ามารับงานแล้ว คู่แข่งเจ็ดเกมแรกของแมนยู ภายใต้การคุมทีมของรูเบนอโมริมจะเป็นใคร และหนักหนาสาหัสแค่ไหน กับการประเดิมคุมทีมนอกประเทศครั้งแรกของเขาคนนี้ อย่างที่ทราบกันดีว่าเกมบิ๊กแมตช์กับเชลซี คืนวันอาทิตย์นี้ จะยังคงเป็นรุดฟานนิสเตลรอยทำหน้าที่คุมทัพ ในฐานะผู้จัดการทีมชั่วคราวต่อไป เนื่องจากรูเบนอโมริม จะเข้ามาทำหน้าที่หลังวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ โดย เจ็ด เกมแรกที่รูเบนอโมริมต้องคุมทัพแมนยูมีดังนี้ นัดแรกวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน บุกไปเยือนอิปสวิชทาวน์ในเกมพรีเมียร์ลีก นัดที่ สอง วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน เปิดบ้านพบโบโดกริมในเกมยูโรปาลีก นัดที่ สาม วันที่ หนึ่ง ธันวาคม เปิดบ้านพบเอเวอร์ตันในเกมพรีเมียร์ลีก นัดที่ สี่ วันที่ ห้า ธันวาคม บุกไปเยือนอาร์เซนอลในเกมพรีเมียร์ลีก นัดที่ ห้า วันที่ แปด ธันวาคม เปิดบ้านพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ในเกมพรีเมียร์ลีก นัดที่ หก วันที่ สิบสาม ธันวาคม บุกไปเยือนวิกตอเรียพอลเซนในเกมยูโรปาลีก และนัดที่ เจ็ด วันที่ สิบห้า ธันวาคม บุกไปเยือนคู่ปรับร่วมเมืองแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีก เรียกได้ว่า นายใหญ่คนใหม่ของปีศาจแดง จะเริ่มต้นกับงานเบาๆ กับการพาทีมบุกไปเยือนน้องใหม่อย่างอิปสวิชก่อนจะมาประเดิมสนามในบ้านนัดแรก ในเกมยูโรปาลีกกับโบโดกริม หลังจากนั้นจะเข้าเดือนธันวาคมที่เรียกกันว่า จะเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายว่า สุดท้ายพวกเขาจะมีดีพอลุ้นท็อปโฟร์ได้หรือไม่ เพราะแม้จะเปิดหัวเดือนด้วยการเปิดบ้านพบเอเวอร์ตัน แต่หลังจากนั้นโปรแกรมจะเตะกันแบบถี่ยิบ แถมเจอของแข็งทั้งสิ้น ทั้งการต้องบุกไปเยือนอาร์เซนอล ต่อด้วยการเจอม้ามืดอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์คั่นด้วยเกมยุโรปที่มีคิวบุกไปเยือนวิกตอเรียพอลเซนก่อนจะมาปะทะคู่ปรับร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ นอกจากนั้นแล้ว ยังมีเกมคาราบาวคัพรอบก่อนรองชนะเลิศ ที่ต้องเจอกับสเปอร์ ยิ่งไปกว่านั้นหลังปีใหม่ เกมแรกจะเปิดศึกแดงเดือด ที่ต้องบุกไปเยือนลิเวอร์พูลอีกด้วย เห็นโปรแกรมแบบนี้แล้วน่าสงสารนายใหญ่คนใหม่เหมือนกัน เพราะคงแทบไม่มีเวลาให้ทดลองระบบเลย ชนิดที่เรียกได้ว่าซ้อมกันแบบเรียลไทม์ในสนามแข่งเลยก็ว่าได้ ทั้งหมดนี้คือข่าวสารวงการฟุตบอลประจำวันที่เรานำมาฝากในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ได้ผลิตคลิปให้ได้รับชมต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ